เหนี่ยวจิตใจของพระราชวงศ์และอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวง จึงทรงมีพระราชดำรัสขอบพระทัยอย่างสุดซึ้งและขอให้ฝ่ายสยามขอสิ่งใดจากรัสเซียเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนบ้าง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็ไม่ได้ทรงเสนอข้อแลกเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น ครั้นซาเลวิชตรัสจะยกประเทศเดนมาร์กให้กับสยามพระพุทธเจ้าหลวงก็ทรงปฏิเสธจะรับอีก ทั้งนี้การทูลขอพระแก้วมรกตเป็นกุศโลบายของฝ่ายรัสเซียเพื่อที่จะทดลองน้ำพระราชหฤทัยในสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัสเซียจึงตระหนักดีว่าสยามไม่มีความโลภที่จะอยากได้ทรัพย์สมบัติจากรัสเซียนอกเสียจากน้ำใจไมตรีที่แท้จริงซาเรวิชทรงเลื่อมใสในน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเป็นอย่างมากจึงได้ตรัสถวายพระแก้วมรกตคืน ในการเสด็จเยือนสยามในครั้งนั้นนอกจากทรงถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติแล้วสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงยังได้พระราชทานดาบเซเบอร์สยามที่เรียกว่าพระแสงดาบหัวนาคและหัวช้างดาบเซเบอร์ลาวพระแสงกริชมาลายูดาบเหล็กหล่อพระบรมฉายาลักษณ์คู่กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถในกรอบเงินใหญ่สองภาพ พระฉายกระจุกประทับพระปรมาภิไธยจปรและของมีค่าอีกมากมายเป็นสัญลักษณ์ของแทนใจรวมทั้งสมุดภาพเก็บพระฉายาลักษณ์ของซาเลวิชกับบรรยากาศระหว่างเสด็จเยือนสยาม พร้อมทั้งสัตว์น้อยใหญ่อีกเป็นจำนวนมากมิเฉพาะแต่พระพุทธเจ้าหลวงเท่านั้นราษฎรสยามต่างพากันมาส่งเสด็จกันอย่างคับคั่ง ของมีค่าที่สุดที่ชาวบ้านจะหามาถวายมหามิตรแห่งเจ้าเหนือหัวของตนได้ เป็นสิ่งที่ซาเรวิชเห็นว่าเป็นของขวัญแท้เพราะเป็นการให้สิ่งที่ดีที่สุดที่ตนมีจริงๆการถวายการต้อนรับอย่างอบอุ่นของรัฐบาลสยามในครั้งนั้นได้ผูกพระทัยซาเรวิชกับสยามประเทศไว้อย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่รักกันแน่นแฟ้นราวกับเป็นพี่น้องในสายพระโลหิต ภายหลังจากที่ซาเลวิชได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์รัสเซียทรงพระนามว่า สมเด็จพระจักรพรรดิซาร์นิโคลัสที่สองก็ถึงคราเสด็จประพาสรัสเซียของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งอยู่ในแผนการเสด็จประพาสยุโรปเพื่อใช้กลยุทธ์ทางการทูตผูกสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจต่างๆประเทศที่พระพุทธเจ้าหลวงทรงมุ่งหวังมากที่สุดก็คือรัสเซียที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมาก่อน ในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกทรงเสด็จโดยเรือพระที่นั่งจักรีการอวดเรือธงในครั้งนั้นเป็นไปอย่างจงใจบ่งบอกถึงสถานะความเป็นเอกราชถือเป็นการเยี่ยมเยียนโดยเกียรติยศและแสดงอานุภาพของประเทศนั้นๆเรือพระที่นั่งมหาจักรีเป็นที่กล่าวขานเป็นอย่างมากเมื่อเรือเคลื่อนเข้าสู่เมืองใดนอกจากธงช้างเผือกที่ชักอยู่บนเสาธงท้ายเรือแล้วยังมีการชักธงราชธวัตรซึ่งเป็นธงประจำองค์พระมหากษัตริย์ขึ้นสู่ยอดเสาอีกด้วย ธรรมเนียมปฏิบัติคือเมื่อเรือพระที่นั่งเคลื่อนเข้าเขตเมืองใดและป้อมหน้าเมืองนั้นมองเห็นธงราชธวัตรเมื่อใดก็จะยิงปืนใหญ่สลุดถวายพระเกียรติยศทันทีพร้อมกับชักธงช้างเผือกอันเป็นธงสยามขึ้นสู่ยอดเสาเป็นสำคัญ เมื่อพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จถึงรัสเซีย การพบกันอีกครั้งเป็นครั้งแรกที่ต่างพระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเสมอกันในฐานะพระประมุข ต่างก็ถวายพระเกียรติสูงสุดแก่กัน พระเจ้าอยู่หัวสยามทรงเครื่องเต็มยศอย่างจอมพล ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เซนต์แอนดรูว์ ส่วนพระประมุขรัสเซียก็ทรงเครื่องเต็มยศประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์ ในเวลาเสวยพระกยาหารค่ำของวันที่ สี่ กรกฎาคม สมเด็จพระปิยมหาราชทรงถือโอกาสปรับทุกข์เรื่องการรุกรานของมหาอำนาจจากยุโรปกับพระเจ้าซาร์ บทพระนิพนธ์ของพระราชนัดดาในสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงกล่าวไว้ว่า เมื่อได้รับทราบว่าพระสหายเก่าถูกรังแก พระเจ้าซาร์ตรัสว่า อ๋อ ไม่ยากดอก พรุ่งนี้มาถ่ายรูปกับฉันนะ และในเช้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าซาร์ทรงจัดให้มีการฉายพระรูปร่วมกันที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟ ทรงรับสั่งให้ราชสำนักรัสเซียนำภาพที่คิงจุฬาลงกรณ์จากสยามประทับคู่กับพระองค์ ส่งไปยังหนังสือพิมพ์ในเมืองหลวงของทุกประเทศในยุโรป รวมทั้งหนังสือพิมพ์ L'Illustration de Paris บอกว่าเป็นพระบรมราชโองการของพระเจ้าซาร์ให้ขยายเต็มหน้าแรกลงในหนังสือพิมพ์นั้น ทั้งยังทรงเขียนคำอธิบายภาพด้วยตัวพระองค์เองว่า สยามเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา หาใช่ประเทศล้าหลังซึ่งมหาประเทศจะอาศัยเป็นมูลเหตุเข้ายึดครองมิได้ ภาพที่พระมหากษัตริย์จากเอเชีย ประทับคู่เสมอกันกับพระเจ้ามหาจักรพรรดิแห่งรัสเซีย สร้างความสั่นสะเทือนยุโรปมากพอควร และใครจะได้เห็น คิงจุฬาลงกรณ์แห่งสยาม การเสด็จพระราชดำเนินประเทศในยุโรปในช่วงต่อมา จึงมีผู้เฝ้าชมพระบารมีอย่างเนืองแน่น ซึ่งก็เป็นผลแก่ราชอาณาจักรสยามอย่างมหาศาล เมื่อสยามเป็นที่รู้จักของชาวยุโรป เสียงประณามฝรั่งเศสจึงดังขึ้นเรื่อยๆ จนฝรั่งเศสต้องจำใจบรรเทาพฤติกรรม